ยาวถึง 6.3 กิโลนะครับ แล้วก็เป็นอุโมงค์ที่ติด 1 ใน 30 เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุด และก็ทันสมัยที่สุดในโลกนะครับนะที่เราเห็นอยู่นี้นะครับนะครับ เราเข้าอุโมงค์แล้ว นะครับ ก็ในอุโมงค์นี้นะครับก็ใช้งบประมาณนะครับในการสร้างในสมัยนั้นประมาณ 150 ล้าน US นะครับนะผ่านภูเขาแดวไฮเวิร์นนะครับทั้งหมด 5 ลูกนะครับที่เราเห็นนะครับนะครับ ก็ สร้างเสร็จเมื่อปี 2005 นะครับก็นี่ก็ปี 2011 แล้วนะครับ มานั่งนี้ก็ได้พี่ ถ่ายรูปนะครับ 2011 นะครับนะในอุโมงค์นี้นะครับเขาบอกเป็นอุโมงค์ที่ทันสมัยที่สุดนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมีกล้องวงจรปิดนะครับภายในอุโมงค์นะครับประมาณ
โคตรยาวอ่ะ
54 ตัวนะครับนะครับการสร้างอุโมงค์เขานะครับทำขึ้นนะครับไว้ 3 โครงการนะครับโครงการแรกก็คือเส้นทางหลักที่เราใช้อยู่นี้นะครับมีความยาว 6.3 กิโลนะครับแล้วก็มีความกว้างของอุโมงค์ 10 เมตรนะครับแล้วก็ความสูงของอุโมงค์ประมาณ 8 เมตรนะครับโครงการที่ 2 ก็คือโครงการที่อุโมงค์ที่อยู่ด้านข้างนะครับถ้าเรามองจากด้านนอกนะครับก็จะเห็นอีกอุโมงค์หนึ่งนะครับอันนั้นเป็นอุโมงค์สำหรับหนีภัยนะครับหรือว่าหลบภัยนะครับเวลาที่เกิดฉุกเฉินของอุโมงค์นี้นะครับอุโมงค์นั้นก็จะมีความกว้างนะครับก็ประมาณ 7 เมตรนะครับสูง 4 เมตรนะครับแล้วก็มีความยาว 6.3 เมตรนะครับแล้วก็โครงการที่3นะครับของงบประมาณ 150 ล้าน US ก็คือโครงการสำหรับท่อดูดอากาศนะครับเพราะว่าในนี้นะครับจะมีพัดลมดูดอากาศขนาดใหญ่ประมาณ 4 ตัวนะครับที่ติดตั้งอยู่ในนี้นะครับก็อุโมงค์ดูดอากาศนะครับก็จะมีความยาวประมาณ 1.8 กิโลนะครับนะครับก็ดูดอากาศขึ้นไปข้างบนนะครับในอุโมงค์นี้นะครับเขาจะปิดนะครับในช่วงนี้ครับด้านขวามือคือพัดลมดูดอากาศขนาดใหญ่นะครับนะเขาจะปิดช่วงตี 3:30 ถึงตี 4:30นะครับเพื่อดูดอากาศในอุโมงค์นี้ขึ้นไปปล่อยบนเขานะครับนะครับแล้วก็เส้นทางการจราจรบนเขาก็ต้องปิดด้วยนะครับช่วงเวลาตี 3:30ถึงตี 4:30นะครับนะครับ นี่ก็ เป็นอุโมงค์นะครับบ้านเรายังไม่มีเลยนะครับสำหรับบ้านเรานะครับนะ
ยาวมาก
บ้านเรามีแต่รถอุโมงค์รถไฟขุนตา